ยอมให้กลับบ้าน สามีปลอบใจ
กินทุเรียน
โดยการกินทุเรียน อันนี้พวงมณี อันนี้มีไหม
มี
ไม่มี เอามี ไม่มี
ไม่เอาเหรอ
อ่ะ เอาส่วนนี้ไปลูก
ได้อยากกิน ไม่ใช่ ได้อยากกินอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนไหน เอานี่
โอเค
เดี๋ยวจะชิมก่อน
มันเลอะมือ
กลิ่นหอม
เอาไหมป้า เอาไหม
เดี๋ยวค่อยป้อนเข้าปาก อร่อยว่ะ
อร่อย
อร่อยกว่าหมอนทองอีกเหรอ
นุ่ม เหมือนคาราเมล
เออคาราเมลเลย
หวาน เหนียวเหนียวนุ่มๆ อร่อย
พวงมณี
อร่อยไหมลูก
อร่อย
เขาบอกว่าพวงมณีต้องกินแบบเนี่ย
เนื้อ
เนื้อขนาดนี้ ไม่ให้กินแบบเนื้อเหมือนหมอนนะ
ถ้าเนื้อแข็ง
โอ้ย อร่อย ให้ชิมคำหนึ่ง
เหมือนคาราเมลเลย
แซ่บ